สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านโอ้ เหมือนฝนจะตกเนาะ ครึ้มนะครับ เอฟ ซี แดดร้อนแล้วก็ครึ้มเหมือนฝนจะตกเนาะ โอ้ยตอนเย็นนี่ จะได้ไปส่องเขียดหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ไปครับนี่ นี่ขึ้นถึงหลังเขาแล้วเนาะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี พาน้องหมา ไปนะครับ น้องหมามันรู้ทางอยู่นะครับ เอฟ ซี ผมไปทางไหน ผมก็ เดินเนาะ อยู่บ้านไม่ได้นะครับ เอฟ ซี อยู่บ้านนี่ ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรเนาะ มีแต่ถ่ายข้าว หมด ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายนะครับ เอฟ ซี ต้องขึ้นมาถ่ายภูเขา ถ่าย ต้นไม้ต้นอะไรให้ เอฟ ซี ดูเนาะ ว่า บนภูเขาของบ้านผมนี่ มันอุดมสมบูรณ์หรือเปล่าครับ เอฟ ซี มา ก็ ขึ้นมาดู ภูเขาดูต้นไม้ดู อะไร ดินบนหลังภูเขาเนาะนี่ จะไม่ค่อยมีก้อนหินนะครับ เอฟ ซี หลังภูเขา ส่วนมากมันจะมีตรงแถวหน้าผา หรือว่าอยู่ตาม ใกล้ๆ ใกล้หน้าผาเนาะลงไปนะครับ เอฟ ซี ก้อนหินไม่ค่อยมี ครับ ก็เดินกระดุมกระดุมเข้าไปนะครับ เอฟ ซี เข้าไปในป่า ในป่า กลางภูเขา โอ้ เอฟ ซี ฝนจะตกไหม มืดครึ้มจังเลยนะครับ เอฟ ซี ถ้าฝนตกมาก็ ผักกาดผม หมดกัน ผมหว่านผักกาดเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซี อันนี้ อันต้นอะไรเนาะนี่ กำแพงเจ็ดชั้นนะครับ เอฟ ซี นี่ใบของมันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะเป็นเถาวัลย์เนาะ นี่เขาเรียกว่ากำแพงเจ็ดชั้นนะครับ เอฟ ซี ต้นนี้ สรรพคุณมันก็ เอฟ ซี ก็คงรู้แล้วเนาะ ถ้าใส่เยอะก็ วิ่งเข้าห้องน้ำไม่ทันเนาะ แต่น้อยก็พอดี เป็นยา อีกชนิดหนึ่ง สรรพคุณมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอฟ ซี ยาตัวนี้ เถาวัลย์เทนี้นะครับ เอฟ ซี ผมก็ไม่ได้ เอาลงไปกินเท่าไหร่นะครับพี่ซีเพราะว่า มัน พูดไปก็ พูดนานไม่ได้เนาะเรื่องอันนี้ครับพี่ซีกลัวมันติดเนาะ ติดลิขสิทธิ์เขา เพราะว่าเขาจดลิขสิทธิ์เราไม่ได้จดเนาะ ผมก็ไม่กล้า พูดมากนะครับพี่ซี รู้กับ ผมก็รู้จากกับ อาจารย์เนาะ อาจารย์สอนให้ เป็นพระอยู่บนภูเขาบนภูหลวงนะครับพี่ซี ก็ไม่ได้ ขึ้นไปหา ท่านนานแล้วเนาะ เพราะว่า งานเยอะเนาะ อยู่ใกล้ๆครับสิ อยู่ใกล้ๆไร่ผมอยู่ที่ภูหลวงเนาะก็มัน อะไร ไม่มีเวลาขึ้นเนาะ แต่ก่อนนี้ครับไอซียังไม่ ยังขึ้นบ่อย ขึ้นแทบทุกวันเนาะ ครับเดี๋ยวไป นี่น้องหมาผมก็มาแล้ว วิ่งตามหลังผมมาแล้ว ชมป่าชมเขา ชมธรรมชาติ โอ้โอ้โอ้ เตะขอนไม้ ขอนไม้มันเยอะเนาะ กิ่งไม้แห้งนะครับพี่ซี ผมก็มา เรื่อยๆไปไม่นานนะครับพี่ซี ก็จะกลับ ลงบ้าน นะครับ ขึ้นมานี่ก็โอ้ย นานแล้วเนาะ ได้ชั่วโมงหรือยังก็ไม่รู้นะครับพี่ซีเนาะ โอ้ทางฝั่งด้านนี้เห็น แสงแดดอยู่นะครับพี่ซี อย่างว่านะครับผมเข้าป่าเนาะ มันจะครึ้มมันจะมืด เห็นแล้ว เห็นแสงพระอาทิตย์แสงแดดแล้วเนาะไอซีเนาะ ถ้าตกลงมานี่ เปียกแน่นอนผม เปียกหมดแน่นอน ก็ คนเปียกก็ไม่เป็นไรเนาะขอแต่ โทรศัพท์อย่าเปียกเนาะ เอฟ ซี เนาะ ถ้าโทรศัพท์เปียกนี่โอ้ย งานเข้าแล้วครับ เอฟ ซี ผมก็ มาถึงจุดนี้แล้วเนาะ หาดู อะไร คุยจิ้งหรีดไปด้วยนะครับ เอฟ ซี หา ลังต่อลังแตนไปด้วย เผื่อฟุกเนาะ ถ้าฟุกถ้าเห็นก็ ไม่ได้เอากลางวันนะครับ เอฟ ซี ถ้าเห็นต่อ ต้องไปเอากลางคืนเนาะที่บ้านผม เพราะว่า มัน เอายาก มันอยู่ต้นไม้สูงนะครับ เอฟ ซี แถวบ้านผม นะครับก็มา ถึงจุดนี้แล้วก็ เดินผ่าน เกือบทุกวันแถวนี้ เอฟ ซี คงคุ้นแล้ว มาถึงนี่มาน้องหมาผมก็มา ถึงผมแล้วมาทันผมแล้วนะครับ เอฟ ซี วิ่งมาแล้วเนาะ เจ้าตูบ โอ้ น้องหมามีหา ล่าหนูให้เลยนะครับ เอฟ ซี อย่างว่าเนาะไอ้เจ้า นาคก็ไม่ขึ้นมา น้องขาวก็ไม่ได้ขึ้นมานะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นตัวประกอบนะครับ เจ้าตูบกับเจ้าล่อนเป็นตัวประกอบ นะครับ เหนื่อยก็ทนเนาะขึ้นเขาครับ เอฟ ซี โอ้ ขึ้นมาถึงก็ ถ้าขึ้นมาถึงหลังเขาเนี่ยโอ้ยอากาศเย็นสบายนะครับ เอฟ ซี ถึงจะร้อนก็อยู่ใต้ร่มต้นไม้เนาะ อากาศเย็นสบายนะครับ เดินไปเรื่อยๆจนกว่า เสียงน้องมาผมทำอะไร ครับดู ไม่รู้มันเห็นอะไรเนาะ เอฟ ซี เนาะ เห็นหนูหรือเปล่า ไม่ ให้เข้าไปดูครับไอ้เจ้าหลอดมัน ขุดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี อ้าวผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ